เหี้ยสายแล้วไอ้สัตว์ เหี้ยเอ้ย
สวัสดี เราชื่อตองนะ เราเป็นเด็กม ห้า อีกเดี๋ยวอะเราก็จะขึ้นม หกอยู่แล้ว ชีวิตช่วงเนี้ยของเราก็วนลูปเงี้ยแหละ
สายแล้วไอ้เหี้ย
เบิร์นไขมันกันแต่เช้า แต่เราไม่ได้ตื่นสายอย่างนี้ทุกวันนะเว้ย
มีแมสใส่แมสเลยนะครับ กิจกรรมกลางแจ้งให้ลดนะครับ กิจกรรมกลางแจ้งให้ลดนะครับ ครูเห็นสนามบอลยังเพียบอยู่เลยนะครับยังไง
ก็เข้าเรียนตามปกติเหมือนเด็กทั่วไปนี่แหละ หรือเปล่า มันก็อาจจะมีบ้างที่อาจจะคลายเครียด แต่อันนี้มันอาจจะติดเพิ่มไปนิดหน่อย หมดคาบเลยแหละ แค่เริ่มต้นครึ่งวันของเราก็น่าเบื่อแล้วใช่ปะ แต่สิ่งที่น่าเบื่อมากกว่านั้นคือข้าวกลางวันนี่แหละ เหมือนเดิมทุกวันทั้งปี
โอแล้วค่ะ โอแล้วนะคะ โอแล้วค่ะ โอแล้วนะคะ โอแล้วค่ะ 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 ไม่ใช่ของกูคนเดียวปะ
ทำไมเขามองเรากันแบบเนี้ย เราเบื่อจริงๆนะ เออใช่ อีกกิจกรรมนึงที่เราชอบทำเหมือนกัน ก็คือการหา connection ใหม่ๆ ทั้งในและนอกโรงเรียน จะเด็กกว่า โตกว่า เราก็อยากคุยด้วยหมดเลย เราพูดจริงๆนะ การหา connection ใหม่ๆ มีแรงจูงใจขึ้นเยอะเลย
สูบบุหรี่สูบไปกันเลยค่ะ กินอะไรทำไมเปรี้ยวจังอะ บุหรี่สูบไปกันเลยค่ะ ดื่มสุราดื่มไปก็ไรผล แต่ดีอ่ะ โอ้ โอ้ ฮะ
เกือบลืมแนะนำเพื่อนไปเลยอะ เนี่ย ชื่อเกต ชีวิตเราว่าอื่นแล้วนะ เจอเนี่ยเข้าไป มึนกว่าเดิมอีก ชอบท่องกฎหมายให้ฟัง ถ้าเจอแบบนี้แล้วไม่รู้จะทำยังไง ก็ทำแบบเราเนี่ยแหละ อีนี่ก็แป้ง เดินไปส่งมันทุกวัน มันก็ยังจัดคลิปทุกวัน
เฮ้ยเพื่อนกูว่ากูโดนอีกแล้ว คำพูดที่ไม่มีจริงได้ยินอีกแล้ว ไปแล้วว่าทนทำไมรู้อยู่แก่ใจว่าเขาไม่ได้อะไรเขาตามเพราะเสียได้เรื่องที่ผ่าน
งงเหมือนกัน แต่ช่างเหอะ ไปไปพามันกลับบ้านดีกว่า
ที่ยิ้มไม่ได้เจ้าชู้แค่เอ็นดูในความน่ารัก อยากรู้เธอชื่ออะไร อยากจะทำความรู้จัก Oh sexy little girl น่ารักจนผมต้องเพ้อในหัวผมมีแต่เธอ หยุดทำให้ผมละเมอนะขอทีผมยังคิดถึงทุกวัน
ถึงตาเราบ้างละ เนี่ยแหละชีวิตเรา เรื่อยเปื่อยเนาะ แต่อยากใช้ชีวิตแบบเนี้ย ทุกวันไปตลอดเลยเหมือนกันนะ มันก็สนุกแบบแปลกๆดี อย่าลืมใช้ชีวิตเหมือนที่ตัวเองชอบกันนะเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย